ท่ามกลางป่าลึกเต็มไปด้วยสิงสาราสัตว์น้อยใหญ่มากมาย หลากหลายชนิด ทั้งดุร้ายและไม่ดุร้าย อีกทั้งยังมีสิ่งลึกลับ ซึ่งเป็นโลกต่างมิติ เป็นมิติคู่ขนานกับโลกมนุษย์ เช่นดินแดนของเหล่าพญานาค เมืองลับแล เมืองบังบดเป็นต้น ที่ซุกซ่อนอยู่ท่ามกลางป่าใหญ่อย่างมากมาย สุดจะขนานับ ซึ่งเมืองแต่ละเมืองนั้นก็ล้วนแต่เป็นเมืองที่สวยงามลึกลับต่างจากเมืองมนุษย์ อินทรชายหนุ่มผู้มากความสามารถ เขาได้พบกับเมืองลับแลแห่งหนึ่ง ซึ่งเมืองนั้นมีสัตว์ประหลาดชนิดหนึ่งที่มีชื่อว่างูสวง และเขาได้ปราบงูสวงที่มาทำลายเมืองได้สำเร็จ หลังจากนั้นอินทรก็เดินทางออกจากเมืองลับแลแห่งนั้นมา หลังจากออกจากเมืองลับแลแล้ว อินทรก็เดินทางไปตามป่าเขาดงลึกเรื่อยๆ เขาเดินลัดเลาะไปตามป่าลึก บ้างก็ข้ามลำห้วยลำธาร ปีนป่ายโขดหิน ก้อนหิน และหลบหลีกกิ่งไม้เครือไม้ที่รกทึบ เขาใช้ประสาทสัมผัสทั้งหมดในการสังเกตรอบด้าน ในขณะเดินทาง เขาได้ยินเสียงสัตว์ป่าร้องดังรอบทิศ เสียงใบไม้เสียดสีกัน และเสียงลมพัดผ่านต้นไม้ ใบไม้ตลอดเวลา แล้วจู่ๆ อินทรก็ได้ยินเสียงร้องไห้ ดังแว่วมาตามสายลม เสียงนั้นเป็นเสียงของเด็กผู้หญิง อินทรรู้สึกกังวล และเป็นห่วงเจ้าของเสียงนั้นมาก เขากลัวว่าเด็กหญิงคนนั้นจะได้รับอันตราย อินทรจึงรีบเดินทางไปยังทิศทางของเสียงนั้น เขาเดินอย่างรวดเร็วและระมัดระวัง เขาได้ยินเสียงร้องไห้ของเด็กหญิงดังขึ้นเรื่อยๆ เมื่ออินทรวิ่งลึกเข้าไปในป่า เขาก็ได้ยินเสียงคำรามของสัตว์ร้ายดังขึ้น เสียงนั้นดังมาจากทิศทางเดียวกันกับเสียงร้องไห้ของเด็กผู้หญิง อินทรรู้ได้ทันทีว่าเด็กหญิงคนนั้นกำลังตกอยู่ในอันตราย อินทรรีบเร่งฝีเท้า เขาใช้ความเร็วและความว่องไวทั้งหมดที่มี เขาต้องการที่จะไปถึงตัวเด็กหญิงคนนั้นให้เร็วที่สุดก่อนที่สัตว์ร้ายจะทำร้ายเธอ เมื่ออินทรวิ่งไปถึงบริเวณที่เสียงร้องไห้ดังขึ้น เขาก็ได้พบกับภาพที่น่าตื่นตกใจ มีเด็กผู้หญิงคนหนึ่ง อายุประมาณ แปดเก้า ปี กำลังนั่งร้องไห้อยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ และก็มีเสือโคร่งใหญ่ตัวหนึ่งกำลังเดินวนเวียนอยู่รอบๆตัวเธอ เสือโคร่งใหญ่มันแยกเขี้ยว ส่งเสียงขู่คำราม จ้องมองไปที่เด็กน้อย และก็เดินเข้าใกล้เด็กน้อยเรื่อยๆ อินทรไม่รอช้า เขาเงื้อดาบขึ้น และก็พุ่งเข้าหาเสือโคร่งตัวนั้น เขาใช้ดาบฟาดฟันเข้าไปที่ตัวของมัน มันร้องขึ้นด้วยความเจ็บปวด และก็หันหน้ามาเผชิญกับอินทร อินทรและเสือโคร่งใหญ่ต่อสู้กันอย่างดุเดือดพัลวัน อินทรใช้ความคล่องแคล่วและความว่องไว ในการหลบหลีกการโจมตีของเสือโคร่งตัวนั้น เสือโคร่งและอินทรต่อสู้กันได้ครู่ใหญ่ๆ และในที่สุดอินทรก็สามารถเอาชนะเสือโคร่งตัวนั้นได้ แล้วมันก็กระโจนหนีเข้าป่าไป เมื่ออินทรจัดการเสือตัวนั้นได้สำเร็จ เขาก็หันไปหาเด็กหญิงที่นั่งตัวสั่นเทาๆอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ เด็กหญิงคนนั้นมีใบหน้าซีดเผือด ดวงตากลมโตที่เต็มไปด้วยน้ำตา และร่างกายสั่นเทาๆด้วยความหวาดกลัว เด็กน้อยสวมชุดด้วยผ้าฝ้ายเก่าๆที่เปรอะเปื้อนไปด้วยดินโคลน ผมเผ้ายุ่งเหยิงราวกับรังนก อินทรเดินเข้าไปหาเด็กหญิงอย่างช้าๆด้วยท่าทางเป็นมิตร พยายามไม่ให้เด็กน้อยตื่นตกใจ เขานั่งคุกเข่าลงตรงหน้าเด็กน้อย และก็พูดด้วยน้ำเสียงอ่อนโยนว่า เจ้าหนูน้อย เจ้าชื่ออะไร แล้วมาทำอะไรในป่าลึกแบบนี้คนเดียวล่ะ มันอันตรายรู้ไหม เด็กหญิงเงยหน้าขึ้นมองอินทร เธอมีแววตาที่หวาดระแวง แต่เมื่อเห็นใบหน้าที่เปลี่ยนไปด้วยความเมตตาใจดีของอินทร เธอก็ค่อยๆคลายความหวาดกลัวลง และตอบว่า หนูชื่อมะลิจ้ะ หนูหลงทาง อินทรถามไปอีกว่าเจ้าหลงทางหรือ แล้วเจ้าหลงทางเข้ามาในป่าลึกเช่นนี้ได้ยังไง มะลิเล่าอินทรฟังว่า เธอเดินเล่นอยู่ชายป่าใกล้หมู่บ้าน และเห็นผีเสื้อตัวใหญ่ตัวหนึ่ง มีสีสันสวยงาม บินล่อตาล่อใจ เธอวิ่งตามผีเสื้อเข้าไปในป่าลึกโดยไม่รู้ตัวว่ากำลังเดินหลงทาง เมื่อเธอรู้ตัวว่าหลงทางแล้ว เธอก็พยายามเดินทางกลับบ้าน แต่ยิ่งเดินก็ยิ่งหลงลึกเข้าไปในป่า จนกระทั่งเด็กน้อยได้ยินเสียงสัตว์ร้ายคำราม เธอตกใจกลัวมาก นั่งร้องไห้อยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ตามที่เห็นนั่นเอง อินทรได้ฟังเรื่องราวของมะลิด้วยความสงสาร เขาเข้าใจว่าเด็กหญิงตัวเล็กๆ เมื่อเจอกับเหตุการณ์แบบนี้ คงจะตกใจกลัวไม่น้อยเลยทีเดียว เขาจึงพูดปลอบเด็กน้อยไปว่า เจ้าไม่ต้องกลัวหรอกมะลิ ข้าจะพาเจ้ากลับบ้านเอง มะลิพยักหน้า และก็มีแววตารู้สึกถึงความอบอุ่นใจ ที่ได้ยินคำพูดของอินทร เธอเชื่อว่าอินทรจะพาเธอกลับบ้านได้อย่างปลอดภัย อินทรเดินจูงมือเด็กหญิงมะลิเดินลัดเลาะไปตามทางในป่าลึกอย่างระมัดระวัง ในขณะนั้นค่ำมืดแล้ว แสงพระจันทร์โผล่พ้นขอบฟ้าสาดส่องผ่านแมกไม้อันหนาทึบ อินทรคอยสังเกตการรอบข้างและรีบเดินทางพามะลิไปยังบ้านของเธอ มะลิเดินตามอินทรอย่างเชื่อฟัง เธอเงยหน้ามองอินทรเป็นระยะระยะ ดวงตาของเธอยังคงมีแววหวาดระแวงอยู่บ้าง แต่ก็มีความรู้สึกอบอุ่นใจเมื่ออยู่ใกล้อินทร เมื่ออินทรและมะลิเดินทางมาถึงทางแยก อินทรก็หยุดกึก เขามองไปรอบๆและถามมะลิว่า มะลิ จำทางกลับบ้านได้ไหม มะลิส่ายหน้าเธอจำได้เพียงว่า บ้านของเธออยู่ใกล้กับลำธารเล็กๆ แต่เธอก็ไม่รู้ว่าลำธารนั้นอยู่ทิศทางใด อินทรคิดอยู่ครู่หนึ่ง เขาตัดสินใจที่จะเดินไปตามทางที่ดูเหมือนว่าจะนำไปสู่หมู่บ้าน เขาเชื่อว่าถ้าเดินไปเรื่อยๆ คงจะพบกับลำธารที่มะลิพูดถึง อินทรจูงมือมะลิเดินต่อไป พวกเขาเดินผ่านป่าทึบข้ามลำธารเล็กๆ และปีนป่ายเนินเขา พอมองไปก็เห็นแสงไฟสลัวสลัวอยู่ไกลๆ นั่นไงบ้านของหนู มะลิร้องขึ้น เธอชี้ไปยังแสงไฟที่อยู่ไกลๆ อินทรยิ้มเขาดีใจ ที่ได้พามะลิกลับบ้านอย่างปลอดภัย พวกเขาเดินลงจากเนินเขาแล้วก็ตรงไปยังแสงไฟในหมู่บ้าน เมื่อเดินเข้าไปใกล้หมู่บ้าน อินทรก็เห็นชาวบ้านกลุ่มใหญ่ยืนรออยู่พอดี พวกเขาดูเป็นห่วงและกระวนกระวาย หลังจากที่มะลิหายตัวไป เมื่อเห็นมะลิเดินเข้ามา พวกเขาก็วิ่งเข้ามาโอบกอดเธอด้วยความดีใจ พ่อกับแม่ของมะลิร้องไห้ด้วยความตื้นตันใจ พวกเขาขอบคุณอินทรที่พาลูกสาวพวกเขากลับบ้านได้ ชาวบ้านมองอินทรด้วยความชื่นชม พวกเขารู้ว่าอินทรเป็นคนดีและกล้าหาญ พวกเขาได้อวยพรให้อินทรเดินทางอย่างปลอดภัย ในระหว่างนั้น ชาวบ้านเล่าว่ามักจะมีเงาดำประหลาดรูปร่างคล้ายคน แต่มีขนาดใหญ่โตกว่ามาก มันปรากฏตัวในเวลาค่ำคืน และสร้างความหวาดกลัวให้กับผู้คนที่พบเห็น บางคนบอกว่าเงาดำนั้นมันมักจะส่งเสียงหัวเราะที่น่าสะพรึงกลัว และบางคนก็บอกว่ามันมีดวงตาสีแดงก่ำจ้องมองพวกเขาด้วยความโกรธแค้น และที่สำคัญการหายตัวเข้าไปในป่าของมะลินั้น มะลิไม่ใช่คนแรก ยังมีชาวบ้านที่หลงเข้าไปในป่า เพราะผีเสื้อตัวนั้นอีกหลายคน เหมือนกับว่าผีเสื้อตัวนั้นมาคอยหลอกล่อชาวบ้านให้เดินหลงทางในป่านั่นเอง อินทรฟังเรื่องราวของชาวบ้านด้วยความสงสัย เขาไม่เคยได้ยินเรื่องราวเกี่ยวกับเงาดำประหลาดและผีเสื้อประหลาดเช่นนี้มาก่อน เขาสงสัยว่าผีเสื้อและเงาดำนั้นมันคืออะไร และมันต้องการอะไร อินทรตัดสินใจที่จะออกเดินทางสู่ป่าลึกเพื่อค้นหาต้นตอเงาดำ เขาต้องการที่จะพิสูจน์ว่าเงาดำนั้นเป็นภัยคุกคามต่อหมู่บ้านนี้หรือไม่ และเขาจะสามารถปกป้องชาวบ้านจากมันได้อย่างไร ในเช้าวันรุ่งขึ้นอินทรได้เตรียมตัวออกเดินทาง เขาเตรียมอาวุธและเสบียงอาหารให้พร้อม เขาบอกลาชาวบ้านและออกเดินทางสู่ป่าลึก อินทรเดินลัดเลาะไปตามเส้นทางในป่าลึก เขาใช้ประสาทสัมผัสทั้งหมดในการสังเกตการรอบด้าน เขามองหาร่องรอยของเงาดำและคอยฟังเสียงรอบข้าง เมื่ออินทรเดินลึกเข้าไปในป่า เขาก็ได้พบกับรอยประหลาด มันเป็นรอยเท้าขนาดใหญ่ที่เหยียบย่ำอยู่บนพื้นดิน รอยเท้านั้นมีขนาดใหญ่กว่ารอยเท้าของคนธรรมดาหลายเท่าตัวนัก อินทรจึงรู้ได้ทันทีว่าเงาดำนั้นมันจะต้องมีขนาดใหญ่โตอย่างที่ชาวบ้านเล่าลือกัน อินทรติดตามรอยเท้าของสัตว์ประหลาดเข้าไปในป่าลึก เขาเดินไปด้วยความระมัดระวัง และคอยสังเกตการรอบด้าน เพราะเกรงว่าเจ้าสัตว์ประหลาดตัวนั้นจะซ่อนตัวอยู่ในระหว่างทาง และจะคอยทำร้ายอินทร เมื่ออินทรเดินตามรอยเท้าไปเรื่อยๆ เขาก็ได้กลิ่นเหม็นสาบลอยมาตามลม กลิ่นนั้นเหม็นสาบคล้ายซากศพ อินทรจึงรู้ได้ทันทีว่าเขาใกล้จะพบกับเจ้าสัตว์ประหลาดตัวนั้นแล้ว อินทรเดินไปตามกลิ่นเหม็นสาบนั้น จนกระทั่งเขาได้มาถึงหน้าผาแห่งหนึ่ง หน้าผานั้นสูงชันและมีเงามืดประหลาดปกคลุมอยู่ อินทรรู้สึกถึงพลังงานบางอย่างที่แผ่กระจายออกมาจากหน้าผานั้น มันเป็นพลังงานที่ชั่วร้ายและน่าสะพรึงกลัว อินทรเงยหน้าขึ้นมองไปที่หน้าผา เขาเห็นถ้ำลึกลับซ่อนตัวอยู่ใต้หน้าผานั้น ถ้ำนั้นมีปากทางเข้าขนาดใหญ่ แล้วอินทรก็เดินขึ้นไปยังถ้ำนั้น เขาเชื่อว่าเจ้าสัตว์ประหลาดลึกลับตัวนั้นจะต้องซ่อนตัวอยู่ในถ้ำนี้ อินทรเดินเข้าไปในถ้ำอย่างระมัดระวัง กลิ่นเหม็นสาบรุนแรงมากขึ้นเรื่อยๆ เขาได้ยินเสียงพูดแผ่วเบาอยู่ในลำคอดังแว่วมา เสียงนั้นดูเศร้าสร้อยและรู้สึกถึงความทรมาน เมื่ออินทรเดินลึกเข้าไปในถ้ำ เขาก็ได้พบกับชายชราคนหนึ่ง ชายชราคนนั้นถูกขังอยู่ในกรงเหล็กที่ตั้งอยู่กลางถ้ำ เขามีใบหน้าซีดเซียว ร่างกายผอมแห้ง และมีดวงตาที่เศร้าหมองอ่อนแรง อินทรเข้าไปหาชายชราคนนั้น และสอบถามเขาว่าเกิดอะไรขึ้น ชายชราเงยหน้าขึ้นอย่างเชื่องช้า และมองอินทรด้วยแววตาที่สิ้นหวัง เขาเล่าเรื่องราวที่น่าเศร้าให้อินทรฟัง ชายชราเล่าว่าเขาเป็นนักเดินทางผจญภัย ท่องไปในป่าใหญ่ และได้หลงทางเข้ามาในป่าแห่งนี้ เขาถูกพญามารจับตัวมาขังไว้ในถ้ำแห่งนี้ พญามารมันอาศัยอยู่ในถ้ำแห่งนี้ และคอยจับมนุษย์มากินเป็นอาหาร และนำดวงวิญญาณไปเป็นบริวาร มันมีร่างกายที่ใหญ่โต มีเขี้ยวยาว แหลมคม มีดวงตาแดงก่ำ มีพลังอำนาจมหาศาล และสามารถควบคุมภูตผีปีศาจตนอื่นๆได้ มันต้องการที่จะทำลายโลกมนุษย์ และสร้างโลกใหม่ที่เต็มไปด้วยความมืดมิด และความชั่วร้าย ชายชราเล่าว่าพญามารกำลังวางแผนที่จะรวบรวมกองทัพปีศาจเพื่อบุกโจมตีหมู่บ้านพญาไพร มันต้องการที่จะยึดครองหมู่บ้านแห่งนี้ และใช้เป็นฐานในการทำลายโลกมนุษย์ อินทรฟังเรื่องราวของชายชราด้วยความตกใจ เขาไม่เคยคิดเลยว่าจะมีพญามารอยู่ในโลกนี้ อินทรใช้ดาบของเขาฟันไปที่กรงเหล็กจนขาด เขาปล่อยตัวชายชราออกมาจากกรง ชายชราขอบคุณอินทรด้วยความซาบซึ้งใจ อินทรและชายชราเดินออกจากถ้ำ พวกเขารีบเดินทางกลับไปที่หมู่บ้านพญาไพรเพื่อเตือนชาวบ้านเพื่อเตรียมพร้อมรับมือกับพญามาร หลังจากนั้นอินทรก็กลับมาที่ถ้ำลึกลับอีกครั้งหนึ่ง ภายในถ้ำซึ่งเป็นที่กักขังชายชราที่อินทรได้ช่วยเหลือนั้น เป็นประตูมิติที่เชื่อมต่อกับเมืองลับแลและเมืองมนุษย์ และพญามารตนนี้มันจะมาคอยดักซุ่มจับผู้คนที่หลงเข้ามาในถ้ำแห่งนี้ แล้วก็สูบดวงวิญญาณเพื่อจะเพิ่มพลังให้กับมัน และผีเสื้อที่มีสีสันสวยงามตัวนั้นก็คือบริวารตนหนึ่งของพญามารที่คอยหลอกล่อชาวบ้านมาเป็นอาหารของพญามารนั่นเอง อินทรเดินลึกเข้าไปในถ้ำ เขาเดินอย่างระมัดระวัง และคอยสังเกตการรอบข้าง อินทรได้กลิ่นเหม็นสาบรุนแรงขึ้น จนอินทรเดินลึกเข้าไปถึงโถงถ้ำขนาดใหญ่ ซึ่งอยู่ใจกลางถ้ำ เขาได้พบกับพญามารตนหนึ่ง มันมีร่างกายใหญ่โต มีเขี้ยวยาว แหลมคม และมีดวงตาสีแดงก่ำ มันนั่งอยู่บนบัลลังก์หิน และจ้องมองอินทรด้วยความโกรธแค้น แล้วมันก็พูดขึ้นว่า เจ้าเป็นใคร กล้าดียังไง จึงได้บุกรุกเข้ามาในถ้ำของข้า พญามารเอ่ยถามด้วยเสียงที่ดังก้องไปทั่วถ้ำ อินทรตอบไปว่า ข้าก็คือผู้ที่จะมาหยุดความชั่วของเจ้านั่นแหละ อินทรตอบกลับด้วยน้ำเสียงที่หนักแน่น เฮ้อ เจ้าคิดว่าเจ้าจะสามารถเอาชนะข้าได้หรือ พญามารหัวเราะเยาะ เจ้าเป็นเพียงมนุษย์ตัวน้อยๆเท่านั้น อินทรตอบกลับไปว่า ข้าอาจจะเป็นมนุษย์ตัวเล็กๆแต่เจ้าอย่าคิดว่าข้าจะเอาชนะเจ้าไม่ได้ ถ้าเช่นนั้นเจ้าก็จงเข้ามาข้าจะแสดงให้เจ้าเห็นถึงพลังอำนาจของข้า พญามารลุกขึ้นจากบัลลังก์และพุ่งเข้าใส่อินทร มันใช้เขี้ยวและกรงเล็บของมันโจมตีอินทร อินทรหลบหลีกการโจมตีของพญามารได้อย่างว่องไวและใช้ดาบของเขาฟาดฟันเข้าไปที่ตัวของพญามาร การต่อสู้เป็นไปอย่างดุเดือดพญามารมีพลังอำนาจมหาศาล ในขณะนั้นมันได้เรียกภูตผีปีศาจออกมาโจมตีอินทร อินทรต้องต่อสู้กับทั้งพญามาร และภูตผีปีศาจไปพร้อมๆกัน อินทรใช้ความสามารถทั้งหมดของเขาในการต่อสู้ เขาใช้ดาบวิเศษและธนูต่อสู้กับพญามารและภูตผีปีศาจ เมื่อการต่อสู้ดำเนินไปอินทรก็เริ่มเหนื่อยล้า พญามารเห็นดังนั้นจึงใช้โอกาสนี้โจมตีอินทรอย่างหนักหน่วง อินทรถูกพญามารโจมตีจนล้มลง อินทรได้รับความเจ็บปวดแต่เขาก็ไม่ยอมแพ้ เขาพยายามลุกขึ้นยืนแต่พญามารก็จู่โจมอินทรจนอินทรล้มลงและหมดสติไป ร่างของอินทรนอนแน่นิ่งอยู่บนพื้นถ้ำ พญามารหัวเราะเยาะด้วยความสะใจ มันคิดว่ามันได้กำจัดศัตรูที่น่ารำคาญไปได้แล้ว มันเดินเข้ามาใกล้อินทร และเตรียมใช้เขี้ยวอันแหลมคมของมันขย้ำร่างของอินทรให้แหลกละเอียด แต่ทันใดนั้นเอง ก็ได้เกิดลำแสงสีทองสว่างจ้าขึ้น และสาดส่องลงมาจากเพดานถ้ำ แสงนั้นจ้าจนพญามารต้องยกมือขึ้นมาบังตา และเมื่อแสงนั้นจางลงร่างของอินทรก็หายไป ซึ่งแสงประหลาดนี้เป็นการช่วยเหลือของเทพตนหนึ่ง ที่อยู่ในผืนป่าแห่งนี้และเป็นเทพที่ต้องการกำจัดพญามารตนนี้ด้วยเช่นกันแต่ก็ไม่สามารถทำได้ ร่างของอินทรได้ปรากฏตัวขึ้นที่หมู่บ้านแห่งหนึ่งซึ่งเป็นหมู่บ้านลับแล อยู่อีกฟากฝั่งหนึ่งของถ้ำนั้น เมื่ออินทรฟื้นขึ้นเขาได้พูดคุยกับชาวบ้าน จนได้รู้ว่าพญามารตนนี้ ได้ถอดหัวใจเก็บไว้ในถ้ำแห่งหนึ่ง และมีเหล่าปีศาจคอยรักษาหัวใจของมันไว้ ถ้าจะกำจัดพญามารจะต้องทำลายหัวใจของมันซะก่อน เมื่ออินทรทราบว่าถ้ำนั้นอยู่ที่ไหนเขาก็เดินทางมุ่งตรงไปยังถ้ำนั้นทันที อินทรไม่รอช้าเขารีบเดินเข้าไปในถ้ำ ก่อนที่พญามารจะทำร้ายชาวบ้านพญาไพที่เมืองมนุษย์ ในขณะที่อินทรอยู่ที่เมืองลับแลนั้น ก็เป็นเวลาเดียวกันกับที่พญามารและเหล่าปีศาจที่เป็นบริวารกำลังเดินทางไปที่หมู่บ้านพญาไพร อินทรเดินเข้าไปภายในถ้ำ และได้พบกับเหล่าปีศาจที่เป็นบริวารของพญามารคอยคุ้มกันหัวใจของมันอย่างแน่นหนา อินทรใช้ธนูวิเศษและความสามารถที่เขามีฝ่าทะลุเหล่าปีศาจนั้นเข้าไปภายในถ้ำได้ และสามารถนำหัวใจของพญามารออกมาได้ในที่สุด เมื่อได้หัวใจของพญามารแล้ว อินทรก็รีบเดินทางกลับเมืองมนุษย์ โดยผ่านถ้ำนั้นเพื่อรีบกลับไปต้านทัพปีศาจของพญามาร ที่กำลังจะทำลายหมู่บ้านพญาไพร ในขณะนั้นเองกองทัพพญามาร กำลังจะบุกเข้าไปในหมู่บ้านพญาไพร อินทรเดินทางมาถึงหมู่บ้านพอดี เมื่อชาวบ้านทราบว่าในขณะนั้นได้มีพญามารกำลังจะมาทำลายหมู่บ้าน ก็ทำให้ชาวบ้านเกิดความหวาดผวา ได้แต่หลบอยู่ภายในกระท่อมของตน อินทรไม่รอช้า เขารีบขัดขวางพญามาร เขายืนประจันหน้าพญามาร พญามารได้พูดขึ้นว่า เจ้าอีกแล้วหรือเจ้ามนุษย์ตัวน้อย ที่นี้เจ้าอย่าคิดว่าจะมีใครมาช่วยเจ้าได้ เจ้าทำอะไรข้าไม่ได้หรอก อินทรตอบไปว่า ก็ลองดูชะตาของเจ้าจะจบลงในวันนี้แหละ เมื่ออินทรพูดดังนั้นก็ทำให้พญามารโกรธเคืองเป็นอย่างมาก และมุ่งตรงมาที่อินทร อินทรไม่รอช้า รีบนำกล่องใบหนึ่งออกมาจากถุงผ้า และเปิดกล่องนั้นออกมา แล้วจากนั้นอินทรก็ใช้ดาบวิเศษแทงเข้าไปที่กล่องใบนั้นอย่างรวดเร็ว ไม่ทันที่พญามารจะตั้งตัวได้ แล้วทันใดนั้นเองพญามารก็ล้มฟุบลงกับพื้นดิน ร้องโอดโอยอยู่ณที่นั้น แล้วจากนั้นพญามารก็สงบนิ่งไป และทันใดนั้นก็เกิดเงาดำทะมึนขนาดใหญ่ปกคลุมร่างของพญามาร เมื่อเงาดำหายไป ร่างของพญามารก็หายไปแล้ว พอพญามารถูกกำจัดแล้ว เหล่าภูตผีปีศาจทั้งหลายที่ถูกสะกดดวงวิญญาณโดยพญามารต่างก็แตกกระเจิงหนีไป แล้วความสงบสุขก็กลับคืนสู่หมู่บ้านพญาไพรอีกครั้งหนึ่ง เมื่ออินทรได้ปราบพญามารเรียบร้อยแล้ว เขาก็เดินทางออกจากหมู่บ้านพญาไพร และท่องเที่ยวในป่าใหญ่ต่อไป